สำหรับวันนี้นะครับคอนเทนต์ที่ผมจะพาเพื่อนไปผมจะพาเพื่อนไปอธิบายนะครับในเรื่องของเครื่องป้องกันว่าเราเนี่ยควรที่จะทำอย่างไรครับซึ่งถ้าเราเข้าใจตรงนี้เราก็จะเริ่มเล่นง่ายมากขึ้นครับเพราะว่าทุกอย่างเนี่ยมันค่อนข้างมีเป้าหมายนะครับซึ่งพื้นฐานหลักๆนะครับเราก็รู้อยู่แล้วว่าทุกอย่างเนี่ยมันมีอยู่สามเซตนะครับที่เราจะใส่เข้าไปในอุปกรณ์ซึ่งมันขึ้นอยู่กับเรานะครับว่าเราเนี่ยจะอยากจะได้เซตไหนแต่ทุกอย่างครับแต่ละเซตเนี่ยสามารถใช้ร่วมกันได้ และมีเงื่อนไขอะไรบ้างนะครับในการจัดเซตต่างๆ วันนี้ผมจะพาเพื่อนครับไปจัดเซตว่าสายอาชีพไหนครับควรที่จะจัดอยู่ในเซตไหนเดี๋ยวจะขอเจาะลึกกับค่าสถานะทั้งหมดที่เราจะได้มาครับว่าควรที่จะเข้ากับสายอาชีพของเราหรือเปล่าวันนี้นะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับถ้าคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ต่อเพื่อนๆครับก่อนที่เราจะไปรับชมครับขอฝากกับ ยู จี Phone ครับช่วงนี้บอกเลยครับว่ามีโปรโมชั่นใหม่ล่าสุดครับกับโปรโมชั่น ยู จี Phone กลางปีสุดคุ้มนั่นเองครับซึ่งจะลดค่าบริการรายเดือนลงนะครับอย่างเช่นสามสิบวันสามสิบวันจะลดอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับจากราคาทั้งหมดอย่างเช่นเก้าสิบวันครับจะลดราคา ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ทั้งหมดครับอันนี้ก็คืออยู่ในช่วงโปรโมชั่นระยะเวลาครับตั้งแต่วันที่ ยี่สิบหก เดือนเจ็ดครับไปถึงวันที่วันที่สามเดือนแปดนั่นเองนะครับผมใครที่ยังไม่ไปเช่า ยู จี Phone ครับก็ช่วงนี้เป็นช่วงลดราคาโปรโมชั่นครับฝากไว้กับเพื่อนๆด้วยนะครับกับเกม lordnine ครับเอาละครับเราเข้ามาสู่เนื้อหาของเราแล้วกันครับซึ่งเนื้อหาวันนี้ครับผมจะอธิบายในส่วนของเรื่องของเครื่องป้องกันนั่นเองครับเราก็จะเห็นนะครับว่าเครื่องป้องกันเนี่ยก่อนที่เราจะไปใส่พวกเซตฟ้าเซตม่วงต่างๆเนี่ยเราควรทำที่จะทำความเข้าใจกันก่อนนะครับอันนี้ก็คือปูพื้นฐานให้กับเพื่อนๆคนที่ยังไม่ไปเล่นในส่วนของเซิร์ฟนอกมาก่อนนะครับอันนี้ขออธิบายสั้นๆครับเอาง่ายๆเลยหลักการครับทั้งหมดเนี่ยมีอยู่สามเซตเราจะเห็นว่าเซตผ้าเซตหนังเซตโลหะนั่นเองครับคือมันขึ้นอยู่กับเพื่อนๆว่าเพื่อนๆจะใส่อะไรแต่ผมแนะนำแล้วนะครับสุดท้ายแล้วเราก็ต้องได้ทำทั้งหมดสามเซตถ้าจะเล่นแบบยาวนะครับยาวจริงๆนะเพราะว่ามันควรที่จะสลับเซตต่างๆเพื่อที่จะไปใช้ตามสถานการณ์นะครับแต่ณช่วงแรกเนี่ยที่เราจะต้องปั้นตัวละครครับเราควรที่จะรู้ก่อนว่าเซตไหนดีที่สุดสำหรับสายอาชีพของเรานั่นเองครับแต่ละเซตนะครับก็จะมีค่าสถานะหลักเลยนะครับซึ่งผมก็จะแยกย่อยออกมาให้กับเพื่อนนะว่าแต่ละเซตเนี่ยค่าสถานะหลักที่เราต้องการเนี่ยมันคืออะไรนะครับก็คือถ้าเป็นเซตผ้าเนี่ยหนึ่งก็คือฟื้นฟู เอ็ม พี นะครับในการต่อสู้อันนี้ก็จะเป็นค่าสำคัญที่สุดของเกือบทุกสายอาชีพเลยนะครับถ้าเป็นเซตผ้านะสองนะครับก็คือในส่วนของ damage skill นั่นเองครับตอนช่วงเลเวลแปดสิบครับผม และต่อมาครับในช่วงเลเวลเก้าสิบครับก็คือไม่คิดทนทานของฝ่ายตรงข้ามด้วยครับและหนึ่งร้อยเนี่ยจะเป็นพลังป้องกันเวทนะครับผมตรงนี้เนี่ยจะเหมาะมากๆนะถ้าเราดูตรงนี้ก็คือเหมาะกับสาย skill มากๆครับเอาล่ะ ก่อนอื่นเลยนะครับผมขอตอบคำถามเพื่อนหลายๆคนที่ถามกันเข้ามาว่าไอ้ตัวนี้เนี่ย level มันจะเพิ่มขึ้นได้อย่างไรนะครับ level เนี่ยจะเพิ่มขึ้นได้ก็ต่อเมื่อเราโดน damage นะครับเราใส่เซตอะไรก็แล้วแต่นะครับผมเราโดน damage มันถึงจะเพิ่ม อี เอ็กซ์ พี นะครับเปอร์เซ็นต์ให้กับเราโอเคนะตรงนี้ก็คือการ build หรือ boost นะครับผมในส่วนของ อี เอ็กซ์ พี ของชุดนั่นเองครับก็คือทำตัวเหมือนเป็นกระสอบทรายให้ดีที่สุดอะนะครับยิ่งเจอเยอะเท่าไรยิ่งเราแบบว่าไปตีบอสเยอะเท่าไรอะมันก็จะขึ้นไวมากขึ้นเท่านั้นครับวิธีตีบอสก็ไปตีบอสพิเศษนะครับตาม map อ่าบอสพิเศษตาม map เนี่ยมันคืออะไรเราเริ่มตั้งแต่ map แรกเลยก็ได้ครับเพราะว่าเราเนี่ยจำเป็นต้องไปเก็บค่าสมุดอยู่แล้วใช่ไหมครับก็คือตัวสีทองแบบนี้นะครับสัญลักษณ์นะตรงนี้เนี่ยคือบอสพิเศษนะครับผมเราควรที่จะไปตีครับเพราะว่าอย่างน้อยๆเนี่ยบอสมันทำ damage กับเราเนี่ยเราก็จะได้ค่า อี เอ็กซ์ พี ของชุดขึ้นมานั่นเองครับและอีกอย่างหนึ่งก็คือเราจะได้ในส่วนของค่าสมุดนะครับที่เราจะต้องเอาไปยัดสมุดในตรงนี้ครับเพื่อเอา achievement ต่างๆและได้ค่าสถานะต่างๆทางด้านขวาโอเคนะครับเพื่อนๆพอจะเข้าใจเนาะตรงนี้ในเรื่องของ อี เอ็กซ์ พี เรามาต่อกันครับส่วนตรงนี้เนี่ยก็อย่างที่บอกครับในเซตแรกเนี่ยเซตผ้าเหมาะกับอาชีพอะไรใครที่เป็นสายอาชีพใช้ skill หลักๆครับใครที่เป็นสาย skill แรงๆนะครับผมแนะนำเลยก็คือให้ใช้เซตผ้าครับเซตผ้ามันจะได้สำคัญที่สุดก็คือ damage skill และสองก็คือฟื้นฟู เอ็ม พี Mana อันนี้คือแจ่มมาก ผมจะขอแยกย่อยแบบนี้ไปก่อน ก่อนที่เราจะทำการ cover หรือว่ามา mix นะครับว่าเราจะใช้อ่าเราจะใช้เซตอะไรก่อนนะ ผมจะขอพูดไปตามเซตไปก่อน เซตที่สองครับเรามาดูเซตหนังสัตว์ครับหนังสัตว์เนี่ยจะเป็นการฟื้นฟู เอช พี ในการต่อสู้ เราก็เห็นได้ว่าการฟื้นฟูในการต่อสู้เนี่ยมันเหมาะกับสายประชิดมากๆนะครับผมถ้าเราเล่นสายประชิดเนี่ยและเราไม่พอครับเราต้องเล่นสาย cri ด้วย เพราะเลเวลยี่สิบเราจะได้ Critical กลับมาครับและต่อมาครับค่าที่สำคัญก็คือ damage cri อาพอเรามี crit rate แล้วเราก็ต้องมี crit dam ใช่ไหมครับและต่อมาครับเลเวลเก้าสิบเนี่ยก็จะเป็นเจาะเกราะนั่นเองครับอันนี้ก็คือแจ่มมากๆใครที่เล่นสายประชิดที่แบบว่าอ่าต้องการ cri หรือถ้าเป็นธนูนะครับสายตีไกลเนี่ยก็เหมาะมากๆครับสำหรับเซตหนังสัตว์นะอันนี้แนะนำเลยนะครับอะต่อมาครับก็จะเป็นเซตโลหะซึ่งเซตโลหะเนี่ยสายถึกอยู่แล้วครับเน้นๆเลยแต่นะครับเราก็เห็นว่า level ยี่สิบมันแม่นยำแต่เกมนี้นะครับบอกเลยมันตีไม่ค่อยมิดคือผมไม่ค่อยเน้นเท่าไรครับแม่นยำเราไปเอาจากที่อื่นดีกว่าไม่จำเป็นต้องมาเอากับเซตโลหะก็ได้นะครับผมเพราะว่าตรงนี้แม่นยำเนี่ยผมต้องบอกอย่างงี้ก่อนนะครับเพราะว่าผมเล่นเซิร์ฟนอกมาเนี่ยมันตีไม่ค่อยมิดเท่าไรครับเกมภาคนี้นะครับแต่ต่อมานะครับก็จะมีทะลวงเกราะนะครับผมตรงนี้นะทะลวงเกราะแล้วก็ damage พื้นฐานด้วยซึ่งเพื่อนๆก็จะเห็นแล้วว่ามันเหมาะกับอะไรใช่ไหมครับเหมาะกับสายแท้งนั่นเองครับอาแท้งเนี่ยส่วนใหญ่เขาก็จะเล่นสายนี้นะหรือว่าใครที่อยากจะแบบว่าเอาสายเซตถึกตรงนี้เนี่ยไปตี พี วี พี นะครับใครที่แบบว่าเป็นนักเวทที่โจมตีระยะไกลนะครับผมพวกธนูหน้าไม้อย่างงี้ครับอยากจะได้เซตถึกไปเล่น พี วี พี อันนี้ก็เหมาะเหมือนกันซึ่งอย่างที่ผมบอกเลยครับสุดท้ายแล้ว late game เราก็ต้องได้ทำให้หมดทุกเซตอยู่แล้วใช่ไหมครับผมแต่ว่าช่วงแรกๆอะเราควรที่จะ build ให้ถูกเพราะตัวละครของเราอะมันถึงจะไปไว นะครับ อย่างเช่นถ้าสาย skill เนี่ยเขาก็จะมาเซตแรกใช่ไหมครับ มันถึงจะมีความแรงทางด้าน skill ทำให้เราสามารถเร่ง อี พี ไปได้ อย่างเช่นเซตหนังสัตว์นะครับผมก็เล่นสาย cri อาใครที่ชอบเล่น cri นะ อย่างเช่นถ้าเล่นแอดนะครับโจมตีใกล้เนี่ยชอบ cri อยู่แล้วก็จะเล่นในส่วนตรงนี้ไปนะครับโอเคนะเพื่อนๆพอจะเข้าใจนะครับผมหลักการและทีนี้นะครับถ้าเราจะ mix เข้าหากันนะครับหรือทำแบบ cover นะครับผมก็คืออย่างเช่นมันก็จะมีข้อเสียนะครับเพื่อนๆก็จะเห็นว่าทุกอย่างนะครับค่าสถานะเนี่ยมันจะมีทับนะครับตัวเลขทับกันทั้งห้าช่องนะครับผมห้าช่องก็หมายความว่าถ้าเราใส่กี่อุปกรณ์เราก็จะได้ตามนั้นอย่างเช่นครับอย่างเช่นผมใส่ณปัจจุบันเนี่ยก็คือเซตโลหะผมใส่ห้าชุดเลยนะครับผมห้าอุปกรณ์เลยผมก็จะได้เลือดนะครับ หนึ่งพัน โอเคไหมเพื่อนๆพอจะเข้าใจไหมครับผมก็จะได้เลือด หนึ่งพัน เลยแต่ถ้าสมมุติว่าผมไป mix นะครับผมไป mix นะสมมุติว่าผมจะใส่ผ้าสามอ่าแล้วก็ใส่หนังสัตว์อีกสองนะครับเป็นสาม สองอย่างงี้ใช่ไหมครับสาม สองอ่าสมมุติว่าไปคิดที่ level แปดสิบเลยสมมุติว่าในอนาคตอะนะ level มัน build เกือบจะเท่ากันแล้วนะครับผมเกือบจะเท่ากันแล้วอ่าอย่างเช่นถ้าเป็น damage นะครับผม damage เนี่ย level แปดสิบผมจะได้ damage skill นะครับอยู่ที่ประมาณ สิบแปดเปอร์เซ็นต์ นะครับแล้วนะครับผมถ้าเป็น level แปดสิบนะผมก็จะได้ในส่วนของ damage cri dam อะอยู่ที่ประมาณ สิบสองเปอร์เซ็นต์ เพราะผมใส่สองชุดหรือสองอุปกรณ์นั่นเองครับโอเคนะประมาณนี้ทุกอย่างเลยครับแต่ละช่องที่ผ่านมาที่เราผ่านมาได้ในแต่ละ level เราจะได้แค่สองช่องถ้าสมมุติว่าเราใส่เซตนั้นสองอุปกรณ์ถ้าเราใส่เซตอุปกรณ์ไหนนะครับผมหรือถ้าเราอยากจะ build แบบตรงๆไปเลยอย่างเช่นสาย skill นะครับเขาก็จะ build แบบตรงๆห้าชุดเร่ง อี พี ทีเดียวเร่ง อี พี ให้ทีเดียวไปเลยก็จะตกอยู่ที่ประมาณนะครับผมเต็มห้าช่องไปเลยนะครับอ่าความเร็วในการเคลื่อนที่ก็ ห้าเปอร์เซ็นต์ ไปเลย ต้านทานสถานะผิดปกติก็ สิบเปอร์เซ็นต์ ไปเลยนะครับ damage skill เต็มที่ก็ สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะโอ้โฮแรงมากเลยนะเพิ่ม damage ขึ้นมาอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ อะถ้าสมมุติว่า late game เราทำได้แปดสิบนะครับผมก็ถือว่าเวอร์อยู่นะเออประมาณนี้นะครับมันขึ้นอยู่กับเราว่าเราจะ mix กันยังไงนะครับแต่สุดท้ายแล้วอย่างที่บอกครับมันใช้แต่ละเซตเนี่ยมันมันได้หมดทุกอย่างนะครับผมสุดท้าย late game อะมันต้องใช้ทั้งหมดทุกเซตตามสถานการณ์ที่เราต้องการนะครับ cri ก็สำคัญที่สุดกับทุกสายอาชีพเหมือนเดิมแต่ช่วงแรกนะครับมันทำให้เราน่ะสามารถตรงสายและ build ไปได้นั่นเองครับโอเคนะครับผมอันนี้ก็อาจจะเป็นประโยชน์นะครับให้เพื่อนๆหลายๆคนนะครับที่กำลังคิดอยากจะผสมเซตอยู่หรือว่าอยากจะมีแนวทางนะครับว่าเฮ้ยถ้าเราเข้าใจพื้นฐานในการจัดปรุงอ่าจัดแต่งนะครับเซตอุปกรณ์นะครับทั้งหมดสามเซตเนี่ยเราจะ build ไปทางไหนนะครับผมและจะช่วยอะไรให้เราเร่ง อี พี ไปได้ไวมากที่สุดและทำ quest ตีมอนให้มันแรงขึ้นนะครับผมในช่วงนี้ก็ฝากไว้แค่นี้ครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ครับเป็นกำลังใจในการทำคลิปด้วยครับ